ปาโบกาบี้แข้งวัย 17 ปีที่ฮอตที่สุดในตอนนี้ เนื่องจากในปีที่ผ่านมาเจ้าหนูคนนี้เพิ่งสร้างสถิติเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ลงสนามให้กับทีมชาติสเปน ในแมตช์ที่บุกเอาชนะอิตาลีได้ 2-1 ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกรอบรองชนะเลิศด้วยวัย 17 ปี 62 วัน เขาเป็นอีกหนึ่งในผลผลิตที่งอกงามของลามาเซีย และในวันนี้พวกเราจ่าฝูงจะพาไปชม 7 ข้อของเจ้าหนูกาบี้ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนกันค่ะ ข้อแรก กาบี้เติบโตมากับครอบครัวที่หลงใหลในกีฬาฟุตบอลกันทั้งบ้าน พวกเขาสนับสนุนและผลักดันกาบี้ในเส้นทางนี้ตั้งแต่ตอนเด็กๆ จนก้าวขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ให้แก่บาร์เซโลนาได้ในที่สุด ข้อที่ 2 กาบี้ไม่ได้เริ่มต้นเล่นฟุตบอลที่บาร์เซโลนา จริงอยู่ที่ทุกคนรู้จักเจ้าหนูกาบี้ในฐานะเด็กปั้นของลามาเซีย แต่ความจริงแล้วกาบี้เริ่มต้นฝึกทักษะด้านฟุตบอลกับอะคาเดมี่ของทีมไลอาร่าบาลอมเปียในเมืองเกิดของเขาที่เซบียา ตอนอายุได้ 10 ขวบเขาก็ย้ายไปยังศูนย์ฝึกเยาวชนของเรอัลเบติส แต่เพียง1ปีผ่านไปแมวมองของบาร์ซ่าก็ไม่รอช้าที่จะดึงเจ้าหนูกาบี้เข้ามายังลามาเซียในวัย 11 ขวบ ข้อที่ 3 ปาโบกาบี้ทำสถิติยิง 95 ประตูภายใน 1 ปีที่เรอัลเบติส ถึงแม้นี่จะไม่ใช่สถิติตอนเป็นนักฟุตบอลอาชีพ แต่ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จเล็กๆของแข้งเยาวชนคนหนึ่งในตำแหน่งกองกลาง แถมยังเคยนำทีมเยาวชนของเรอัลเบติสชนะทีมเยาวชนของบาร์เซโลนาไปได้ 5-0 อีกด้วย ข้อที่ 4 กาบี้เคยถูกทาบทามไปยังเรอัลมาดริด นี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจของบาร์ซ่า นอกจากความสามารถที่เจ้าหนูคนนี้มีแล้ว เขายังรักที่จะเลือกสโมสรแห่งนี้อีกด้วย เพราะตอนที่ปาโบกาบี้วัย 10 ขวบยิงได้ 95 ประตูที่เรอัลเบติสนั้น ยักษ์ใหญ่แห่งลาลิกาสเปนทั้งเรอัลมาดริด แอตเลติโกมาดริดต่างพากันชักชวนเขาไปร่วมทีม แต่บาร์เซโลนาคือทีมเดียวที่กาบี้ต้องการจะย้ายไป ข้อที่ 5 กาบี้เคยผ่านการผ่าตัดจมูกมาก่อน เหตุการณ์ที่ทำให้เขาจมูกหักนั้นมันเกิดขึ้นตอนที่กาบี้ลงเล่นให้กับทีมเยาวชนของบาร์เซโลนาพบกับทีมเยาวชนของเอสปันยอน ขณะที่กองหลังฝั่งตรงข้ามกำลังยกขาเพื่อสกัดบอลไม่ให้เข้าประตู เป็นจังหวะเดียวกับที่กาบี้ได้ทุ่มตัวลงไป แน่นอนว่ากองหลังรายนี้สกัดไม่โดนบอลแต่โดนจมูกของกาบี้เต็มๆจนจมูกหักทำให้เขาถูกนำตัวไปส่งโรงพยาบาลทันทีแต่หลังจากการผ่าตัดผ่านไป1สัปดาห์เจ้าหนูคนนี้ก็บอกว่าผมพร้อมลงเล่นแล้วนะครับ แน่นอนว่าคุณหมอไม่ยอมให้เขาทำแบบนั้นและต้องใช้เวลาพักฟื้นอีกอย่างน้อย1เดือน ข้อที่ 6 กาบี้ดาวรุ่งวัย 17 ปีผูกเชือกรองเท้าไม่เป็น นี่คืออีกหนึ่งเรื่องที่โด่งดังและกลายเป็นไวรัลทั่วอินเทอร์เน็ต เมื่อแฟนบอลต่างพากันเอ็นดูเจ้าหนูคนนี้ เพราะมักจะมีภาพตอนที่กาบี้ลงเล่นพร้อมกับเชือกรองเท้าหลุดให้เห็นอยู่เป็นประจำ หลายๆคนเชื่อว่ากาบี้นั้นพยายามทำตัวเหมือนกับมาราโดน่าสุดยอดตำนานที่เคยเล่นให้กับบาร์ซ่า เพราะนักฟุตบอลหลายๆคนนั้นมีความเชื่อเรื่องโชคลางอย่างมาก และครั้งหนึ่งมาราโดน่าก็เคยถอดเชือกรองเท้าในการลงเล่นด้วยเช่นกัน ดังนั้นผู้คนจึงคิดว่านี่คือการเคารพตำนานผู้ล่วงลับไปนั่นเอง ก่อนที่เจ้าตัวจะมาตอบคำถามนี้ว่าเขานั้นผูกเชือกรองเท้าไม่เป็นจริงๆ ถึงแม้มันจะดูง่ายกว่าการยิงประตูด้วยซ้ำ แต่สำหรับกาบี้ การผูกเชือกรองเท้าอาจจะยากกว่าก็เป็นได้ ข้อที่ 7 จุดอ่อนและจุดแข็งของกาบี้ เขามีจิตวิญญาณของนักฟุตบอลอย่างเต็มเปี่ยมและเกลียดความพ่ายแพ้ ทุกคนจะเห็นได้จากความกระตือรือร้นของเขาทุกครั้งที่ได้รับโอกาสให้ลงสนาม เขาจะวิ่งพล่านไปทั่ว การสร้างสรรค์โอกาสและพยายามที่จะแย่งบอลอยู่ตลอดเวลา เป็นเรื่องที่ดีมากๆที่มีนักเตะแบบนี้อยู่ในทีม แต่แน่นอนว่ามันก็มีข้อเสียอยู่เช่นกัน จากการทุ่มเทเกิน 100% และการเกลียดความพ่ายแพ้ของเขา หลังจบเกมที่แพ้ให้กับแอตเลติโกมาดริด ในบทสัมภาษณ์เขาถูกถามเกี่ยวกับการถูกเรียกตัวติดทีมชาติ กาบี้ตอบด้วยความไม่พอใจว่าผมไม่อยากตอบเรื่องนี้ เพราะผมกำลังโมโหที่ทีมแพ้ในวันนี้ แฟรงค์อาติก้าอดีตโค้ชของกาบี้ที่ลามาเซียกล่าวว่ามันคือนิสัยของเด็กหนุ่มเมื่อโตขึ้นเขาจะเข้าใจเอง และนี่ก็คือ 7 เรื่องราวของปาโบกาบี้ดาวรุ่งไฟแรงแห่งบาร์เซโลนาที่เราเชื่อว่าเขาคืออีกหนึ่งในนักเตะที่มีอนาคตที่สวยงามอย่างแน่นอน ส่วนวันนี้พวกเราจ่าฝูงต้องขอลาทุกคนไปก่อน อยากให้เราพาไปรู้จักนักเตะคนไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพวกเราได้ที่ด้านล่างนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ